เห็นน้องก้อยเข้ามาก็ช่วยแชร์ช่วยกันโปรโมทเต็มที่เนาะ
ใช่ครับช่วยกันทำมาหากินครับ
เอออุ้ยทำไมคะสร้างรากฐานครอบครัว
ไม่ครับน้องก้อยเขามาช่วยครับ
เออ
เออ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
เรื่องก้อยกับเรา
เรื่อยๆเลยพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ใช้สถานะแฟนหรือยังอ่ะตรง
ยังเลยพี่เรื่อยๆไม่รีบเลยเขาก็ไม่รีบผมก็ไม่รีบ
จริงเหรอ เออ
เออ
แต่เราสองคนก็คือมี moment เยอะขึ้นนะเดี๋ยว
คือไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำงานด้วยกันหลังๆเนี่ยเยอะมากครับ
อ่า
6ฉาก
อืม
ก็เล่นด้วยกันครับแล้วก็แต่นี่
ฮะ
พี่เกตมานี่ก่อน
จริงโกหก
พี่เกต พี่เกตพี่เกต
โกหกเธออ่ะเธอว่าไงเธอว่าไงเธอ
พี่เกต
ตอนฉันรู้อะฉันก็แอบรู้ฉันก็รู้มาจากคนอื่น
ว่าไงความสัมพันธ์เขา เออ
จริงอย่าไปหวังคำพูดจริงๆอะไรต้องเวลาเขาพูดเนี่ยคุณต้องหารคุณต้องหาร
การแสดง
แต่สวยมากแต่
หารร้อย
เรื่องจริงเขาแบบไปถึงไหนตอนไหนแล้วเขาไม่
สวยมาก
เออ
เล่าให้เราฟังหรอก
ก็ใช่ไง
แต่พี่เกตผมม่วงสวยมากวันนี้
เออ อ่ะต่อ
<laughs> ชอบพี่ไปร้องเพลงคริสต์มาสอ่ะ
เอ้ยดี
เออสวยสวยมากสวยมาก
เอออ่ะต่อ
แซวครับเพราะว่าพี่เกตก็เคยมาออก YouTube ให้ครับ
อ๋อเหรอยอดดีนี่
แซวเขาครับ โอ้โหพี่เกตมาสุดยอดเลย10 ชั่วโมงแป๊บเดียวล้านหนึ่ง
เออ
ล้านวิว
สักพักผ่านไป
เชิญอีกได้ไหมครับคุณเกตครับขอบคุณครับ
สักพักผ่านไป7 ชั่วโมงโดนแบนเลยนี่คลิปนั้น
ใช่ครับบินครับบินครับ
อ่ะมาที่เรื่องเรากับก้อยตอนนี้ก็คือลง moment กันเต็มที่
ไม่จริงๆคือทำงานด้วยกันบ่อยครับพี่เพราะว่า6ฉากก็ถ่ายด้วยกัน
อืม อืม
บ้านสาวโสดอีก
อ่า
ถ่ายด้วยกันแล้วก็ YouTube หลังๆก็จะมีแบบพี่ๆลูกค้าที่อยากให้ถ่ายด้วยกันก็มาแบบ
เออ
collab กันบ่อยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเจอกันบ่อยครับ
เออ เออคนแซวเยอะไหมพอเราเหมือนแบบลงรูปคู่ลง story คู่กันบ่อย
จริงๆลงรูปด้วยกันไม่บ่อยนะพี่เพิ่งลงด้วยกันแบบรูป 2รูปอะไรเงี้ยแต่ story ก็ลงก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเจอกันก็ลงปกติถ่ายกับคนนู้นด้วยคนนี้ด้วยก้อยเขาก็ถ่ายกับคนนู้นคนนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออแต่ส่วนใหญ่จะเป็น story เออ เจอกัน ก็ถ่าย เออ เออแต่เหมือนคนกลายไปมองว่าแบบอุ้ยเปิดตัวชัดเจนกันมากขึ้นอย่างนี้
จริงๆก็พวกผมก็ชิวๆนะครับพี่ไม่ได้ว่าคือจีบผมจีบเขาผมก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรเดินห้างกินข้าวปกติไม่ต้องแยกกันเดินไม่ต้องใส่หมวกอะไรเงี้ย
เออ
อยากทำอะไรก็ทำเลยอะเต็มที่เลยอะ
เออ อย่างทุกวันเนี้ยพอมันทำงานด้วยกันมันเจอกันบ่อยขึ้นมันช่วยให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นกว่าเดิมสนิทกันมากกว่าเดิมไหม
ก็น่าจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับพี่เพราะว่าแบบเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็ยังแบบเก่งๆเขามั่งหลังๆก็ไม่ค่อยเก่งเขาแล้วเพราะเจอกันบ่อยเกินอะ
อืม เออ เออเออ เออ เออ
เจอกันทั้ง6ฉากเจอกันทั้งละครเจอกันทั้ง YouTube อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เออ พอสนิทกันแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะมันเหมือนดีกว่าที่คิดไหม
เขาตอนนี้ก็คือน้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วครับพี่เขาก็เป็นเด็กน่ารักอยู่แล้วครับ
อืม เออ ไม่กลัวแบบว่าก้อยเขาแบบเราไม่รีบแล้วไม่กลัวแบบคนอื่นแย่งไป
ไม่รีบเลยพี่ผมไม่คิดตลอดว่าถ้าเกิดใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
อืม อืม
เขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสเราเราก็ไม่ได้ปิดโอกาสเขาแต่เราก็แค่เกรงใจเยอะขึ้น
เออ อ่า
ก็คือเกรงใจเยอะขึ้นก็คือเวลาผมไปเล่นถ้าเกิดผมเล่นเยอะเหมือนสมัยก่อนน่ะตัวนี้แฟนคลับใน
อ่า
YouTube เนี่ยแฟนคลับช่องผมเนี่ยก็จะเป็นแฟนคลับก้อยกันแล้ว
อ่า
ก็คือจะไม่ยอมแล้วถ้าผมจะไปเล่นแบบ
เออ
ไปโดนตัวคนนู้นคนนี้เยอะอะไรเงี้ยก็จะไม่ยอม
เออ เออ
ใช่ครับเราก็โอเคเราก็เล่นน้อยลงดีกว่าเพราะว่าแฟนคลับเขาก็เกรงใจน้องก้อยด้วย
เออ เออแสดงว่าตัวเราเองก็เกรงใจน้องมากเวลาเราไปถ่ายกับผู้หญิงคนอื่นไปถ่ายกับรายการคนอื่น
เราก็เกรงใจพี่ เราก็เกรงใจคือหลังๆเราก็เริ่มอายุเยอะด้วย
เออ
เราก็ อายุเยอะขึ้นด้วยแล้วเราก็สวัสดีครับพี่
เออ
แล้วเราก็เกรงใจไม่ใช่ว่าเกรงใจก้อยด้วยเกรงใจแขกด้วย
เออ
บางคนแขกเขามีแฟนไง
อ๋อ
เราก็เกรงใจแฟนเขาด้วยก็เลยไม่ได้เล่นเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ
เออ อืมอืม อืมจริงจังแค่ไหนดูเหมือนจริงจังมากความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
จริงๆผมจริงจังตลอดพี่
เหรอ คนเป็นมองภาพลักษณ์เราไม่ดีเอง
ผมทำงานเพื่อแม่ผมครับ
เออเป็นการแสดง
ใช่ครับ ผมเล่นทะลึ่งเพื่อแม่ผมครับ
เออเป็นการแสดงเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
ชีวิตจริงก็มีมั่งครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> อย่างตัวก้อยเขามีขออะไรเราไหมตั้งแต่แบบคุยกันมาเนี่ย
ไม่เคยเลยพี่ไม่เคยขออะไรเลยครับไม่เคยบอกว่าห้ามเที่ยวไม่เคยอะไรเลยเขาก็ปล่อยให้เราเต็มที่ตามสบายเราก็คงต้องคิดเองแหละ
อืม เออ เออถ้าคิดไม่ได้ก็
ใช่ครับ ถ้าคิดไม่ได้ก็ถ้าเขาทนไม่ไหวเขาคงไปเราก็เลยโอเค
ไป เออ
เราก็ปรับปรุงตัวให้ตัวเอง
ถ้าคิดไม่ได้
เบาๆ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 หน่อย
เออ <laughs> โอ้ยเอาติดขัดเลยนะ
เบาหน่อยเบาหน่อย
เออตอนนี้ก็คือเบาไปเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับพี่
เออแต่ก็ไม่เปลี่ยนความเป็นตัวของตัวเอง
ก็คือจริงๆก็จะมีการแบบเจอพี่เกตเนี่ยก็ยังเย้าเขาหยอกเขาแต่มือไม้อาจจะน้อยลงกว่าสมัยก่อน
เออ เออเมื่อก่อนมือก็คือเป็นพันเป็นเถาวัลย์เลย
เมื่อก่อนคือ เต็มเหนียวเลยเจออะไรเงี้ยก็คือเต็มเหนียวแต่ว่าหลังๆก็เฉพาะที่สนิทจริงๆถึงจะเล่นแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่สนิทกับเขามากเราไม่เอาดีกว่า
เออ
ใช่ครับ
เอออยากฝากบอกอะไรถึงก้อยไหมคะ
ครับก็
บอกอะไรถึงก้อยไหมคะ
ฝากบอกคุณก้อยนะครับพักผ่อนบ้างนะครับเพราะว่าทำงานเยอะมากครับ
อืม
วันหนึ่ง 3-4 งานอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ
เออ
ก็หาเวลาว่างมากินลาบกินส้มตำกันบ้างครับ
<laughs> อันนี้คือบ่นนะ
ชวนกินส้มตำครับ
โอเคอะ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ